ความคืบหน้าล่าสุดของคดีน้องชมพู่ ป่วยเพราะพญานาค แม่เฒ่ากกอกรวมตัวขอขมาผีฟ้า เชื่ออาเพศสร้างวังพญานาคทำชาวบ้านป่วยตาย ทีมข่าวรายงานว่าผู้เฒ่าบ้านกกอก กกตูม จังหวัดมุกดาหารรวม 8 คน นำโดยนางเย็น ชาวบ้านกกตูม ซึ่งเป็นแม่เมือง นั่งอยู่กลางพิธี นำผู้เฒ่าแก่อีก 7 คน ประกอบพิธีรำผีฟ้า ถวายผีฟ้า ผีป่า ผีบรรพบุรุษ ซึ่งหนึ่งในนั้นคือ ยายกลม ปู่ฝ้าย ที่เพิ่งจะถูกผีป่าผีเขาเข้ามานั่งทับขา ทำให้เดินไม่ได้ เนื่องจากลูกหลานเชื่อว่ากระทำผิดในหมู่บ้าน มีการถมที่ถมดิน โดยไม่บอกกล่าวสิ่งศักดิ์สิทธิ์ จึงทำให้ผีป่าเข้ามาทำร้ายผู้เฒ่าผู้แก่ประจำหมู่บ้าน วันนี้จึงเป็นพิธีขอขมา และรำแก้บนถวายหลังจากที่หายดี ยายกลมปู่ฝ้าย อายุ 76 ปี ผู้เฒ่าผู้แก่ประจำหมู่บ้านกกอกบอกว่า เกิดจากผีป่าผีเขาและสิ่งศักดิ์สิทธิ์เกิดความไม่พอใจ หลังจากที่มีชาวบ้านบางคนไปถมที่โดยไม่บอกกล่าว จึงทำให้มาทำร้ายคนเฒ่าคนแก่ของหมู่บ้าน และ หลังจากที่หายดีแล้ว จะต้องมีการแก้บนโดยการรำผีฟ้าถวาย ที่ลานกลางหมู่บ้าน เพื่อขอขมาและขอบคุณที่ทำให้ยายหายเจ็บขา โดยตนนั้นนำดอกจำปา มาร้อย ด้วยก้านมะพร้าวทำเป็นลักษณะบ่วงวงกลม และนำมาครอบเอาไว้ที่หัว นำหมอนมาวาง2ใบ นำขัน5ขัน8มาวางเอาไว้บนหมอน ฟ้อนรำถวายผีฟ้า ด้วยเสียงแคนเสียงกลอง เป็นการขอบคุณที่ทำให้ตนหายเจ็บขา และยังเป็นการขอขมาในสิ่งที่ไม่เหมาะไม่ควร หรือมีการล่วงเกินสิ่งศักดิ์สิทธิ์ สิ่งที่มองไม่เห็น อีกทั้งจะเป็นการแก้ที่มีการสร้างองค์พญานาค หรือมีการถมที่ทำให้ภูมิเจ้าที่ไม่พอใจ มีชาวบ้านเจ็บและล้มตาย อย่างน้อยก็เป็นการบรรเทาและแก้ปัญหาในมุมความเชื่อของชาวบ้าน ซึ่งไม่รู้ว่าจะแก้ไขได้มากน้อยแค่ไหน แต่ก็ต้องลองใช้ภูมิปัญญานี้ในการประกอบพิธี ตามความเชื่อดู ความคืบหน้าล่าสุด นายสุรชัย สุวรรณกิจ หรือบูมน้อย101 ยูทูบเบอร์ช่องบูมน้อย101 อายุ 28 ปี เปิดเผยว่า ตอนที่ตนเข้าไปทำเนื้อหาลงช่อง YouTube ของตัวเองพบว่ามีแบรนด์สินค้ากาแฟ เป็นตัวหลักที่ลุงพลเป็นพรีเซนเตอร์อยู่ จากนั้นในช่วงระยะหลังมีแบรนด์สินค้าชาเข้ามาจ้างลุงพลให้เป็นพรีเซนเตอร์ แต่ยอดขายยังไม่ขยับ และมีเจ้าของแบรนด์เดินทางมาหาลุงพล ทำนองว่า ตำหนิเกี่ยวกับยอดขายที่ไม่ขยับ ลุงพลจึงได้ประสานและขอความร่วมมือกลุ่มยูทูบเบอร์ให้ช่วยกันประชาสัมพันธ์ แต่ตนยืนยันว่าไม่รู้ไม่เกี่ยวกับเปอร์เซ็นต์ที่จะได้รับจากแบรนด์สินค้า หรือลุงพล แต่ทั้งนี้ตนรู้สึกไม่สบายใจต่อการกระทำดังกล่าวของลุงพล ที่ขอให้กลุ่มยูทูบเบอร์ช่วยกันประชาสัมพันธ์ หรือช่วยกันโปรโมทขายของ ทั้งที่ตัวของลุงพลเป็นคนรับเงินโดยตรงจากเจ้าของแบรนด์ แต่ในระยะหลังพอขายไม่ได้ จึงมาอ้อนวอนขอให้ช่วยเหลือ ไม่อยากให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นกับกลุ่มยูทูบเบอร์และไม่อยากให้มองว่ากลุ่มยูทูบเบอร์เป็นเครื่องมือของใคร ซึ่งหากต้องการให้ยูทูบเบอร์มีส่วนร่วม ก็ควรจะบอกตั้งแต่แรก ตั้งแต่เริ่มรับเงิน อย่างไรก็ตามส่วนตัวในฐานะคนที่เคยอยู่จุดตรงนั้น ขอฝากแสดงความเป็นห่วงใยอย่างเพื่อนๆ YouTube ด้วยกัน ว่ากลัวเพื่อนๆจะตกเป็นเครื่องมือเพราะการไปอยู่ตรงนั้นถูกใช้ทำอะไรหลายๆอย่าง และเมื่อรู้แบบนี้แล้วยังอยากจะเป็นเครื่องมือของเขาอยู่หรือไม่ ทีมข่าวได้เดินทางไปพูดคุยกับนางสาว สุภารดาหรือปิ๋มซีโฟ กล่าวว่าหลังจากเมื่อวานนี้ที่ตนเข้าไปเป็นพยานในประเด็นที่เคยร่วมเป็นพรีเซนเตอร์ ซึ่งตนเคยอ่านสรรพคุณของชาดังกล่าว ช่วยในการขับถ่ายทั่วไป พร้อมยืนยันตนบอกต่อสรรพคุณที่ตนนั้นทดลองและเห็นผลคือ เรื่องการล้างลำไส้และขับถ่ายดีขึ้นเท่านั้น ตนไม่ได้พูดอะไรมากกว่านี้ และไม่มีอะไรเกินจริง ตอนแรกตนไม่ทราบเรื่องว่า จะมีการแจ้งจับเรื่องสรรพคุณที่เกินจริง และต้องเข้าไปให้ปากคำ ซึ่งหลังจากข่าวออกไปเมื่อวาน บางคนไม่ได้ดูข่าวตั้งแต่ต้น เข้าใจผิดว่าตนไปแจ้งความจริงๆแล้วไม่ใช่ แค่ไปเป็นพยานเพียงเท่านั้น ส่วนที่ตน ตอบรับไปเป็นพยานในคดีนี้ เพราะตนกับคุณอัจฉริยะนับถือกัน จากนั้นได้พูดคุยกับคุณอัจฉริยะเพื่อถามไถ่ด้วยตัวเอง ก็ตกใจจากเดิมคิดว่าจะมีการแถลงข่าวจับคนร้ายได้ แล้วหรือไม่แต่กลายเป็นเรื่องโฆษณาเกินจริงตนจึงไปพบตำรวจอย่างไรก็ตามตนยอมรับว่าตกใจเมื่อเห็นคลิปทราบว่าพรีเซนเตอร์อีกคนหนึ่งระบุว่าสรรพคุณชาดังกล่าวสามารถป้องกันไวรัสโควิด -19 รวมถึงโรคมะเร็งได้สุดท้ายนี้ตนยืนยันว่าไม่อยากเป็นคู่กรณีกับใครแต่ยืนยันว่ามาในฐานะพยานเท่านั้น และตอนนี้หลังจากที่ตนรับฟังตำรวจก็รู้สึกสบายใจมากขึ้นว่าตนนั้นไม่อยู่ในส่วนที่พูดโฆษณาเกินจริงแค่เป็นพยานเพียงเท่านั้นแต่ตน ไม่สบายใจเรื่องที่คนเข้าใจผิดและขอยืนยันอีกครั้งตน move on ในส่วนที่เคยบาดเจ็บ สะบักสะบอมกับที่ผ่านมาจากการเป็นพรีเซนเตอร์คู่กัน ไม่ต้องการเป็นประเด็นในสังคมกับใครอีก จากนี้ให้ทุกคนแยกประเด็นและเข้าใจตนด้วยว่า ตนอยู่ในส่วนของตน ความคืบหน้าล่าสุดของคดีน้องชมพู่กรณีความคืบหน้าหลังจากที่คุณอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรมเดินทางเข้าแจ้งความเอาผิด ในข้อหาการโฆษณาเกินจริงตามพรบ อาหารและยาหลังจากที่ลุงพลและกลุ่มยูทูบเบอร์ไลฟ์ขายของชายี่ห้อหนึ่งเกินจริงระบุสรรพคุณรักษาโรคได้นั้น ล่าสุด ทีมข่าวได้เดินทางลงพื้นที่ไปยังบ้านนายชัยพลวิภาหรือลุงพลพบว่าเจ้าตัวยังคงทำกิจกรรมร่วมกันกับยูทูบเบอร์อยู่บริเวณหน้าบ้านไลฟ์สด ทำเนื้อหาลงช่องของตัวเองซึ่งมีลุงพลยืนอยู่ตรงกลางและมีกลุ่มยูทูบเบอร์ยืนล้อมรอบ และลุงพลก็ไม่ได้มีกำหนดการว่าจะเดินทางออกไปไหนและยังไม่มีท่าทีว่าจะพากลุ่มยูทูบเบอร์ไปทำกิจกรรมนอกหมู่บ้าน จากนั้นทีมข่าวสังเกตเห็นว่าบริเวณหน้าบ้านของลุงพล ยังคงมีป้ายแบรนด์สินค้า ชาติดอยู่ในตำแหน่งเดิมไม่ได้มีการปลดออกแต่อย่างใดหรือมีการย้ายไปติดตั้งจุดอื่นซึ่งบริเวณหน้าบ้านมีการติดตั้งป้ายแนวตั้งปรากฏรูปของลุงพลใส่เสื้อสีดำพร้อมกับแบรนด์ชา ติดตั้งอยู่จำนวน2ป้ายซึ่งยังอยู่ในตำแหน่งเดิมไม่ได้มีการเคลื่อนย้ายหรือปลดออกขณะที่ศาลไม้ที่อยู่ข้างกับปู่พญานาคปริจิตะ ยังคงมีป้ายสี่เหลี่ยมผืนผ้า2ผืนติดอยู่เอาไว้เหมือนเดิมก็ไม่ได้มีการปลดออกหรือย้ายตำแหน่งแต่อย่างใด ขณะเดียวกันทีมข่าวสังเกตว่ากลุ่มยูทูบเบอร์ที่ล้อมรอบตัวลุงพล ในวันนี้ส่วนใหญ่ใส่เสื้อผ้าธรรมดา ไม่มีใครใส่เสื้อโฆษณาแบรนด์ชาเหมือนช่วงก่อนหน้านี้ เพราะส่วนใหญ่จะสวมใส่เพื่อโปรโมทออกช่องของตัวเอง และให้ช่องอื่นๆถ่ายติด แต่สังเกตว่าวันนี้ ด้วยกระแสที่คุณอัจฉริยะไปร้องเรียนทำให้ทุกคนไม่ใส่เสื้อดังกล่าว หรืออาจเป็นเพราะว่ามีจำนวนน้อยเพราะใส่ซ้ำหลายวัน จึงไม่ได้มีการ สวมใส่ในวันนี้ก็ได้ ทั้งนี้ป้ายโปรโมทชา เดิมนั้นเคยติดตั้งอยู่บริเวณโซฟาสีเขียวในบ้านของลุงพล และบริเวณใกล้กับหน้าต่าง แต่ปัจจุบันไม่แน่ใจว่าถูกดึงออกแล้วหรือไม่ เพราะระยะหลังลุงพลไม่ได้เปิดบ้านต้อนรับใคร จะมีเฉพาะพรรคพวกหรือกลุ่มคนที่รู้จักกันเท่านั้นที่อนุญาตให้เข้าไปในบ้านได้ ทั้งนี้มีรายงานว่าเมื่อเวลา 13 นาฬิกาเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.กกตูมเดินทางมานำหมายเรียกที่ทนายสมเกียรติได้ลงบันทึกประจำวันขอเลื่อนเข้าให้ปากคำต่อพนักงานสอบสวน ในคดีทำร้ายร่างกายนักข่าวและพยายามชิงทรัพย์ โดยเจ้าหน้าที่ตำรวจได้นำหมายเรียกใหม่ มามอบให้กับลุงพลเพื่อนัดหมายเวลาเข้าพบกับพนักงานสอบสวนในวันที่ 1 มีนาคม 2564 ตามที่ได้เลื่อน วันนัดหมายเอาไว้